มาแล้ว จ๊ะเอ
สวยไหม
เฉยจังเลยวันนี้มัดผมชงอะไรคะคุณครูมัดผมอะไรให้เจ้าวันนี้
สามจุกค่ะ
ว้าชามจุกเหรอวันนี้ลูก
ป้าก่อน
ไหนสวัสดีป้าป๊าหรือยังสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะป้าก่อน มาถึงรถเราสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวป้าถาม
หิวเหรอ
หิวมากไหมคะ
หิวเปล่า โอ้โหกินใหญ่เลยถ้าจะหิวจริงๆนะเนี่ย เลิกเรียนมาก็กินใหญ่เลย อืมเอาเลยลูกสองมือเลยเอาแซนด์วิชแย่งเหรอลูกพี่แซนด์วิชจะแย่งพี่เมย์เหรอคะเอากินหม่ำๆเร็วๆอืมสมกับเป็นลูกแม่ปอยจริงๆกินหมูปิ้นกินหมูปิ้นใส่ข้าวตัว ใส่ข้าวตัวอืมเก่งมากๆ อ่ะกินข้าวบะได้กินข้าวบะได้ อ้ำเออ โอ้โหโอ้โห โอ้โห กินลูกชิ้นด้วยโอ้เก่งจังเลยคนช่วยของป๊าป๊า
ระวังติดคอนะ
เอาใครที่ไม่มากินบะนี่โอ้โหเวนิสป๊าป๊าไม่ให้แซนด์วิชกินอาหารคนนะ ตายละมึงนี่เพื่อแพ้อีหลีเนาะเวนิส ถ้ากัดแล้วคายลงพื้นป๊าป๊าจะปั๊บปั๊บนะ พี่แซนด์วิชน่ะกินจนหมดเลยลูกชิ้นน่ะ ห้ามคายลงพื้น
ไม่ค่ะลงพื้นก็เลยวางไว้วางไปตรง
เออมาอุ้ยเป็นศูนย์